โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทางบ้านนะครับสวัสดีลูกค้าด้วยแล้วกันนะครับผม <laughs> สวัสดีลูกค้าที่จะต้องมาทำการจ้างเราด้วยแล้วกันนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมจะตัดราคาเองครับลูกค้าไม่ต้องห่วงหรอก วิดีโอนี้ครับทุกผู้ชมครับ ลูกค้าโทรมาบอกว่ารถเกี่ยวตกคลองครับ ให้ไปกู้หน่อย โอ้โห รถขับกันยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ขับกันยังไงเนี่ยเฮ้ยโอ้ยลูกค้าขับกันยังไงครับเนี่ยฮัลโหล แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย แหม โอเคท่านผู้ชม ในเมื่อลูกค้าโทรครับท่านผู้ชมครับ <coughs> เราจะรออะไรอ่ะก็ไปกันเลยสิครับไปกันเลยซูมสักหน่อย โอเค ก็ไปกันเลยก็ไปกันเลย จืดคำบิดได้ด้วยนะ ไปกันเลยไปกันเลยได้ครับลูกค้ากำลังออกไปครับผมรีบสุดแล้วครับลูกค้าครับ เราเอาลองเอาโคมัสึไปกู้ดูไหมท่านผู้ชม เฮ้ยเมาส์มันจะขึ้นมาทำไมเนี่ยโอ้ อะไรเนี่ยผมงงไปหมดแล้วโอ้อะไรวะเนี่ย ผมไม่ได้ขับจอยนะท่านผู้ชม ผมงงไปหมดแล้วเนี่ยอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยๆขึ้นไปละ วันนี้ไม่มีหางนะครับ วันนี้ไม่มีหางนะครับค่อยๆไป โกเบตัวนี้มันเวอร์ชันมันเก่ากว่าโกเบตัวที่อยู่ในฟาร์22นะครับตัว22มันจะสวยกว่าเนาะ มาอู้โดนหัวรถ เฮ้ยแล้วเมาส์มึงจะขึ้นมาทำไมเนี่ยโอ้ ทำไมรถมันไม่ตรงวะผมงงไปหมดละ ผมอาจจะใช้สมาธินะท่านผู้ชมมันขึ้นยาก โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปกู้รถกันเลย let's go ไปครับไป ไปครับไป เราจะไปเส้นไหนดีโอเคผมไปเส้นนี้แล้วกัน มีเพลงป่ะเนี่ยไม่มีนะครับ โอเค ย้ายโกเบครับท่านผู้ชม ย้ายโกเบครับผม โอ้มีตกหลุมดึงดึงดึงด้วย อุ้ย เฮ้ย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 เอา โอ้แล้วผมขึ้นโคตรยากนะโอ้โหแล้วไอ้นี่มึงจมไม่เอาทรงผมเลยอ่ะ โอ้โห แล้วผมขึ้นโคตรยากเลยเมื่อกี้นะ มันไม่ใช่ง่ายๆนะลูกพี่ภารกิจผม เป็นเงินเป็นทอง โอ้ยบ้านี่ก็ โอเคคนดูเดี๋ยวผมจะตัดนะ โอเคตัดโอเคตัดมาตรงนี้เลยนะครับผมเอาดีๆนะ เอาดีๆนะเอาดีๆนะทีนี้เมื่อกี้ผมไม่ได้มองทางไง ผมก็ไปล่อกับมันเลยดิ รถปูนบ้าบอผมไม่ได้มองทางนะครับ ไปครับผม คือเวลาสวิงมันอาจจะเบี้ยวๆนิดนึงนะท่านผู้ชมผมไม่กล้าหักผมกลัวรถคว่ำนะครับผม ไม่กล้าหักเยอะเลยนะครับผมแหมกลัวรถจะคว่ำเอา ไปกันได้ยงครับไปครับผมไปครับไปครับ ช่วยโอเค จวดครับจวดใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วไม่ไกลไม่ไกล รถเกี่ยวตกล่องครับท่านผู้ชมตกคลองตกคลองนะ ไม่รู้ครับปีท่าไหนนะครับผมนะอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปกู้ให้ไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดครับผม กู้แบบใช้บุ้งกี่นะไม่ใช่กู้แบบใช้โซ่นะ <laughs> ใช้บุ้งกี่ล้วนๆครับผมนะ โอเค โอ้ โอ้ติด ปะเนี่ยเอาไม่ติดไปเฮ้ย ไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆเรื่อยๆอย่าโอ้อย่าให้ผมต้องเดินเลยลูกพี่เอ้ยอย่าให้ผมต้องเดินเลยอ้าวความเร็วเหลือศูนย์ มึงมาติดตรงนี้นี่นะโอ้ให้ตายเถอะ แล้วมาติดบ้าอะไรตรงนี้เนี่ย โอเคไปได้ละ โอเคโอเค โอเค ได้ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลย ดีมากโอ้โห มันต้องมาดูคนนี้ โอ้โหมันต้องมาดูคนนี้เลยได้ คนดูเห็นอะไรไหมน่ะ ข้างหน้าแล้วนะ โอ้ลุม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  โอ้โห โอ้โหอันนี้กดเดินผิดหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหทำไมมันโอ้โหลงแบบโหดร้ายเกิน โอ้พี่ขับอีท่าไหนนะลูกพี่เอ้ย โอเคไม่เป็นไรเราเป็นแบบว่า ภารกิจกู้ภัยครับเราต้องกู้ครับทุกคนครับ โอ้ผมเกลียดเมาส์มากเลยอ่ะ ผมเกลียดเมาส์มากเลยอ่ะเมาส์มันชอบขึ้นมา แล้วพอเวลาเราเลื่อนไปชนจอมันก็ ชนจอปุ๊บแม่งหยุดเลยนะ ฟืบ โอเคลงเรียบร้อย โอ้แล้วจะกู้ยังไงวะเนี่ย เอาปากลงได้หรือเปล่าลูกพี่ โอ้โหนี่มันบ่อเดิมเลยนี่มา เอาปากลงได้ไหม โอ้โหเอาปากลงได้ปะ เก็บร่มหน่อยเก็บร่มหน่อย เก็บร่มเก็บร่มโอเค เอาปากลง โอเคเดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้ไม่ต้องห่วงไม่ยาก บ่ยาก เอาแล้วไปดับเครื่องทำไม ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ไม่ยากหรอก ภารกิจกู้ภัยรถเกี่ยวครับวันนี้ครับโอ้โหครั้งแรกของเราเลยนะผม โอ้โห ครั้งแรกของเรานะที่กู้รถเกี่ยวนะทุกยม ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะ เดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวลองดูผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะ3 2 1เอาแล้วนะเอาแล้วนะรถเกี่ยว ไปครับอืดอืดอุ้ยอืดมาแล้วมาแล้วโอ้หลุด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  โอ้หนักกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย หนักกว่าเดิมปะเนี่ยหนักกว่าเดิมปะเนี่ยโอ้ยวันนี้รถเกี่ยวตกคลองครับแม่ ต้องเอาข้างในครับต้องเอาข้างใน ต้องเอาข้างในแล้วครับ โอ้โดนท่อข้าวโดนท่อข้าว อืดเอาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โห โอ้ รถเกี่ยว โอเคขึ้นแล้วครับมาแล้วครับเอาขึ้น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  โอเคโอเค โอ้โหได้แล้วครับมา โอ้ไม่ยากครับท่านผู้ชมครับมาเรียบร้อยครับผมมีเสียหายเล็กน้อยนะครับ โอ้โห สตาร์ทติดหรือเปล่าวะเครื่องจมน้ำเต็มๆเลยนะครับ โอ้โหดูร่องรอยดิเครื่องแบบจมน้ำเต็มๆเลยอ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูดิ ลองดูลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับเอาทำไมมันทะลุวะเนี่ย สตาร์ทเครื่องดูสตาร์ทเครื่องดู สตาร์ทดูนะครับ อุ้ย เฮ้ยดีเว้ย สตาร์ทติดสตาร์ทติดแม่ดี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 นะครับผม โอเค เกี่ยวได้ไหมไหนดูดิเอาเดินออกจากตรงนี้ออกก่อนก็ได้ เดินเดี๋ยวลองเกี่ยวดูดิ โอ้เกี่ยวยากเลยเหรอ โอ้โหทุกอย่างปกติครับไปเกี่ยวต่อได้เลยไม่มีอะไรพังเสียหายนะครับผม โอ้ ส่วนเราก็โอเคครับผมส่วนเราก็เดินทางกลับได้เลย เพราะว่าเรามากู้แค่นี้ครับผม เดินทางกลับได้เลย อันนี้คือเราอยู่ในมุมมองของรถกู้ภัยนะครับท่านผู้ชมครับ ทำไมแท็กมันจมจังวะ แท็กก็จมไอ้ บุกี้ก็จมทุกอย่าง ปึ๊บขึ้นไปขึ้นไป เอาเฮ้ยเราจะลงมาทำไมอ่ะ ปึ๊บเอาละ แวบโอเค เอาละนี่เลยมันต้องมาตรงคนนี้เลย เฮ้ยมึงเมาส์มึงขึ้นมาทำไมแล้ว โอเคอย่าขึ้นอย่าหาขึ้นดิ น้องชายเอ้ย โอเคครับทุกคนเรียบร้อยครับสำหรับภารกิจนี้เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับผมสำหรับกู้รถเกี่ยวตกคลองแล้วกันนะท่านผู้ชมครับ มาถือว่า สุดยอดนะเดี๋ยวเราไปลองเกี่ยวดูดิ ไปลองเกี่ยวดูดิ โอ้โหไม่เป็นไรเลย โอ้โหสุดยอดว่ะ ผากตบแม่งเลยเอาแล้วจะเดินไปไหนนะเอ้ย จะเดินไปไหนของพี่เนี่ยโอ้ ยูฮู เอ๊ะเหมือนใบแท็กขาดเมื่อกี้ใช่ปะ ไม่ใช่ ปึ๊บไหนลองเกี่ยวดูดิลองเกี่ยวดูลองเกี่ยวดูลองเกี่ยวดู โอ้โหโคตรดี ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับผม แหมดีจริงๆเว้ย เรียบร้อยครับเกี่ยวต่อได้เลยครับท่านผู้ชม โอเคครับคนดูครับก็สำหรับภารกิจช่วยนะครับ กู้รถเกี่ยวของเราก็ จบไว้เพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับสมัยก่อนตรงนี้มันจะเป็นแบบป่านะท่านผู้ชม ผมเล่นอะ <laughs> ผมเล่นจนโล่งเลยอะโอ้โหสุดยอดอะ สมัยก่อนนะ เจอกันใหม่ครับท่านผู้ชมนี่มุมมองเด็กออยเลอร์นะครับเด็กออยเลอร์นะครับอุ้ยเด็กออยเลอร์นะครับผม อันนี้ฟันนะ5ฟันนะครับ ไปครับปิดวิดีโอ จบแล้ว จบแล้วก็ไป